สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับของตัว kpass.app นะครับว่ามันทำอะไรได้นะครับฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือฟีเจอร์ในการแชทระหว่างเจ้าของไก่นะครับ สมมุติว่าเราเป็นผู้ใช้งานอยู่นะครับในระบบ แล้วเราเกิดสนใจไก่ของ user ท่านอื่นๆนะครับ เราจะติดต่อเขาได้ยังไงนะครับ สมมุติเราดูประวัติของไก่ตัวนี้แล้ว โอเค สมมุติเราชอบว่าไก่ตัวนี้นะครับ ว่าเฮ้ยมันมีตรงตามสไตล์ที่เราต้องการ เราอยากซื้อหรือเราอยากนัดดูตัวกับเขาเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะเห็นตรงที่ว่าส่งข้อความนะครับ แต่ว่าการที่จะนัดกับใครเนี่ย อยากให้ดูนิดนึงว่าตรงเนี้ยเขาจะเป็น status ในการยืนยันตัวตนนะครับ ถ้ายังไม่ยืนยันตัวตนเนี่ย ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการพูดคุยกันนิดนึงนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะทักคนคนนี้ไปแล้วกดที่ส่งข้อความครับ ก็พิมพ์ข้อความไป สวัสดีครับนะครับ โอเค ทีนี้พอข้อความของเรานะครับ ข้อความของเรามันจะอยู่ที่ไหนนะครับ มันจะอยู่ที่ตรงเมนูนะครับตรงลงมาอยู่ที่สมาชิกนะครับ แล้วก็กล่องข้อความนะครับ ในเนี้ยมันจะมีข้อความที่เราคุยกับคนอื่นนะครับว่าเนี่ยพอเราคลิกเข้ามาเราก็จะเห็นนะโอเคเนี่ยมันมีข้อมูลข้อความที่เราเคยคุยกับคนคนนี้ไว้นะครับ แล้วอันเนี้ยเป็นข้อความของเราเนี่ยจะอยู่ทางขวานะครับ ข้อความของผู้สนทนาจะอยู่ทางซ้ายนะครับ ก็เป็นพูดคุยเพื่อนัดแนะอะไรกันได้นะครับ ซึ่งข้อความเนี่ยมันจะเป็น private นะครับ มันจะเห็นเฉพาะผู้สนทนาเท่านั้นนะครับ ก็อันนี้ลองใช้ดูนะครับ เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขอซื้อไก่หรือว่าขอนัดดูตัวนะครับ